นะตำรวจเหมือนกัน ในการจับกุมเนี่ยก็ไม่กฎหมายไม่ได้ให้ใบอนุญาตในการฆ่าคนไม่ใช่ไปเขาให้ไปจับเสือกไปฆ่าเขาก็ไม่ได้ อันนี้ก็ฝากไว้นะ นะครับชัดเจนไหมพี่เดพูดเนี่ยตรงไปตรงมาเนี่ย นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้อง นะคิดไว้นะครับอย่าเล่นเกินบทอย่าเล่นเกินข้อเท็จจริง นะครับนี่ก็เป็นบทเรียนของสสพรรคส้มนะ ครับว่าอะไรที่ไม่เป็นความจริงเรื่องเขากระโดงพวกอะไรต่างๆเนี่ยคุณไม่มีหลักฐานเนี่ยคุณจะไปใส่ร้ายเขาไม่ได้ นะครับทุกวันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยพรรคทางนะเนี่ยพรรคทางฝ่ายค้านบางพรรคนี่ก็ใส่น้ำเงินเต็มเลยเขากระโดงเขากระโดงหลักฐานมีไหมมีหลักฐานเล่นเขาเลยครับ บางคนก็บอกแฉนะครับรัฐมนตรีรัฐบาลชุดนี้ถือหุ้นบ่อนเขมรไหนล่ะครับหลักฐานไม่มี นะครับ นะสงครามน้ำลายตรวจสอบกับใส่ร้ายเนี่ยมันเส้นบางๆการตรวจสอบกับการใส่ร้ายเนี่ยมันเส้นบางๆนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนเป็นพิธีกรเป็นนักการเมืองเป็นนักแฉการตรวจสอบกับการใส่ร้ายมันเส้นบางๆตรวจสอบมันต้องมีหลักฐานมีมูลมีอะไรต่างๆเนี่ยบางคนไปแฉเนี่ยรัฐมนตรี รัฐบาลพี่หนูมีบางคนเป็นเจ้าของบ่อนที่เขมรใครล่ะครับ ใครนะครับ ใครครับ หลักฐานต้องมีถ้าไม่มีแสดงว่าอะไร ออกอาการตบทรัพย์หรือเปล่ามันก็สงสัยแล้วว่าคุณไปแฉเขาหลักฐานไม่มีออกอาการตบทรัพย์หรือเปล่าบางคนหลักฐานครบแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปแจ้งความครับ นะครับผ่านไป2 วันเข้าเงินมาจ่ายเคลียร์เปลี่ยนเรื่องใหม่แล้วแบบนี้ก็มีเพราะฉะนั้นนักร้องมันมีหลายอย่าง นะครับร้องเพลงอย่างเดียวก็มีร้องเรียนอย่างเดียวก็มีร้องไปไถไปก็มาก็มีร้องไปตบทรัพย์ไปก็มาก็มีร้องไปเงินติดรั้วก็มีมันสารพัด คือนักร้องนี่มันต้องดูนะมันร้องจริงจังมันถ้าร้องจริงจังติดคุกกันหมดแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่ไปบอกว่ารัฐมนตรีพี่หนูเนี่ยถือหุ้นบ่อนการพนันเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์มึงเอาหลักฐานมาแล้วก็มึงไปร้องพี่หนูพอร้องเสร็จเนี่ย นะถ้าเขาไม่ทำอะไรมึงก็ต้องไปไหนฮะไปแจ้งความปปช.นะมันต้องเดินให้สุด นะครับและไอ้พวกที่บอกสุดซอยนะกูเห็นไม่ไปไม่ถึงปลายซอยสักรายนะส่วนใหญ่ผมจัดสุดซอยสักพักก็ไปไงเจรจากันจบแล้ว นั่งเจรจากันจบนะเพราะนั้นอย่าไปบอกนะสุดซอยนะส่วนใหญ่แม่งไปแค่กลางซอยก็เลิกแล้ว แป๊บเดียวก็จับมือกันเรียบร้อยแล้ว สมัยก่อนก็ด่ากันชิบหายแล้วกูไม่ยอมมึงมึงไม่ยอมกู ฟ้องกันไปฟ้องกันมาตอนนี้ก็เป็นไงกอดจูบ ลูบคำกันละแหกตูดดมกันละขึ้นเวทีด้วยกันแล้วสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหด่ากันชิบหายนะกูไม่ยอมมึงไม่ได้กูไม่ยอมฟ้องกันไปฟ้องกันมาสุดท้ายกลายละ ชิบหายกลายเป็นพวกเดียวกัน สังคมไทยเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นสุดซอยไม่มีหรอก ไม่มีมันแค่วาทกรรม เชื่อผมเนี่ย นะครับผมเห็นมาเยอะแล้วพวกร้องเรียนไอ้คนนี้โกง คนนี้ก็ <coughs> เป็นไส้ศึกขายชาติ กูไม่เห็นมีใครติดคุกเลย นะครับเพราะนั้นมันเป็นแค่เขาเรียกสงครามน้ำลาย นะครับพอพูดบ่อยๆเดี๋ยวก็สักพักก็หยุดนะครับ เดี๋ยวโอนไม่ให้นะ นะครับที่ผมพูดนี่ผมไม่ได้หมายถึงใครนะเดี๋ยวจะมาฟ้องหมิ่นประมาท แฉคนนั้นแฉคนนี้ เดี๋ยวโอนไปให้นะครับอ๋อเรียบร้อยรับครบแล้วเอาไปเสร็จด้วยไหมนะครับ อย่าโอนเข้าผมนะเข้าไม่ได้ผมมีโอนเข้าบัญชีม้านะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยนี้ไอ้พวกแฉแฉเนี่ยมึงช่วยแฉแล้วเอาคนติดคุกให้สักกันกูยังไม่เห็นมีใครติดคุกเลย นะรัฐมนตรีคนไหนว่าถือหุ้นเขมรอะไรไม่เห็นมี ใครรับส่งรับสวยอะไรไม่มีแม่งก็มีแต่เรื่องแบบยังไงอะ ปั่นสักพักเดี๋ยวเขาโอนมาก็จบแล้วเลิกแล้วเปลี่ยนเรื่องใหม่ นะครับ จีนตัดสินประหารชีวิต11สมาชิกมาเฟียตระกูลหมิงหัวโจกแก๊งคอลเซ็นเตอร์8ชั่วโมงที่ผ่านมาอันนี้โอ้โหเนี่ยข่าวแบบนี้มันน่าสนใจ เมืองเราไม่มีหรอกไม่เห็นมีใคร ใครโดนประหารชีวิตเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีรายหนึ่งศาลอาญาเริ่มสั่งประหารนะ เนี่ยเราต้องประหารชีวิตเนี่ย11สมาชิกมาเฟียตระกูลหมิงหัวโจกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไอ้พวกนี้มันเป็นภัยสังคมเนี่ยจีนเขาเนี่ยจะข่าวแบบนี้ต้องแบบนำเสนอ นะครับจีนเนี่ยเขาก่อนจะตัดหัวเขาให้มาสารภาพบาป นะก่อนที่อะไร ก่อนประหารชีวิตเนี่ย นะครับเนี่ยคนพวกนี้มันแย่นะ ว่าไป นะครับคนละครึ่งนะครับนะคนละครึ่งใช้งบ 66,500 ล้าน งบกลางปี68ที่เหลืออยู่บวกงบปี69ประชาชนได้รับเงินรวมมากกว่า33ล้านคน นะก็มีกลุ่ม10กลุ่มไหนกลุ่มไหนก็ลองไปดูกันนะครับนะครับก็มีกลุ่มผู้เสียภาษีจะได้ 2,400 บาทกลุ่มประชาชนทั่วไปได้ 2,000 มีระยะเวลาการใช้2เดือนขณะที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับเพิ่มจาก300เป็น 2,000 สิริกัญญาอาจใช้งบมหาศาล 6.6 หมื่นล้านอาจเป็นการซื้อเสียงล่วงหน้า มันก็มองได้ครับ มองกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นก็ได้มองเป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าก็ได้ นะเพื่อไทยก็ทำ นะครับภูมิใจไทยก็ทำมันนักการเมืองต้องทำเพราะอะไรเพราะประเทศเรายากจนคนส่วนใหญ่อยากได้ตังค์อ่ะไม่ว่าแม่งจะมาจากพรรคแดงพรรคน้ำเงินอะไรมันได้หมดอ่ะขอให้แม่งเป็นเงินชำระหนี้ได้ตามกฎหมายทุกคนอยากได้หมดเพราะคนเรายากจนขาดแคลนเดือดร้อน นะครับเพราะฉะนั้นก็ว่ากันไป นะใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็ว่ากันไปผมก็พูดกลางๆแล้วกัน นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะฮะ <coughs> นอกนั้นก็เป็นเรื่องเขมรครับทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเราก็ดูข่าวดราม่านะ อินฟูไทยด่าอินฟูเขมรอินฟูเขมรด่าคนไทยผมว่าแม่งไม่ได้ประโยชน์หาอะไรเลยประชาชนไม่ได้นะอย่าลืมประเทศเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องล้อมรั้วชายแดนเขมรอย่างเดียวมันมีปัญหาปากท้อง เพราะฉะนั้นเรามาสนใจเรื่องปากท้องจะเอาที่ไหนกินตื่นขึ้นมาจะเอาที่ไหนแดก นะค้าขายก็ไม่ได้ค่าเทอมลูกค่าผ่อนรถ หนี้สินต่างๆทำยังไง นะครับ นะทำพืชผลการเกษตรลำบากจะทำไงเราต้องไปดูตรงนี้ไม่ใช่วันๆแม่งจะล้อมรั้วด่าทอกัน ดูไปดูมาบางคนบ้าซึมเศร้าไปแล้ว นะครับดูไปดูมาซึมเศร้าด่าดูแต่เขมรด่ากันไปด่ากันมาไม่ได้ประโยชน์หรอกครับนะเบาๆบ้างก็ได้นะเรื่องเขมร นะครับอย่าไปดูมากเหมือนเราอยู่ในสงคราม ไปดูเรื่องทำมาหากินอะไรว่าเราจะกินจะแดกกันยังไง นะครับมีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ นี่อะไรครับเนี่ยเขาบอกอะไรเนี่ย นะครับพายุนะครับบัวลอยถล่มทั่วไทยฝนตกหนักถึงหนักมากระวังอันตรายนะครับเนี่ยพวกเนี้ย พายุบัวลอยชื่อดีนะบัวลอย <laughs> นะพายุบัวลอยนะครับ ฝนตกทั่วไทยหนักมากระวังอันตราย นะครับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเนี่ยต้องช่วยกันเตือนภัยนะครับ นี่คือในปัญหานะครับต้องช่วยกันเตือนภัยพี่น้องครับข่าวพวกนี้ต้องกระตุ้นกันหน่อย นะครับฝากกันด้วย มีอะไรบ้างจ๊ะ นะครับมีอะไรครับเนี่ย3 นาทีที่ผ่านมาเขาบอกงานเข้ากกต.ออกหมายเรียกเสรณีสวเคยวีนรปภปมร่วมประชุมพรรคโรงแรมย่านปทุมธานีนะครับ นะครับสอบผิดกฎหมายเลือกตั้งสวนะครับก็ดูนะครับว่าจะผิดหรือถูกอะไรต่างๆก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะสวคนนี้ ที่เคยทะเลาะกับรปภ นะครับนี่ก็โดนเรียกแล้ว ว่ากันไปฮะ นี่ใครอมรัตน์ นะครับจาก พรรคส้มบอกขอประนามความขี้ขลาดตาขาวของนายจุลพงศ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน นะครับ นะครับ นะครับความขี้ขลาดตาขาวก็ว่ากันไป บางคนก็มีคดีโดนฟ้องหมิ่นประมาทเขาก็ไม่อยากมีเรื่องมีราวก็มีกลัวติดคุกติดอะไรต่างๆนะ นะครับว่ากันไป มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างครับ นะ มีอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์นะเราอยากจะดูข่าวสารที่เป็นประโยชน์ สสเต้อยุธยายืนยันไม่เคยไว้วางใจอนุทินแม้แต่วินาทีเดียวก็ว่ากันไปเรื่องการเมืองวาทกรรมก็ว่ากันไป นะครับส้มกับน้ำเงินมันก็คนละขั้วแต่ทุกวันนี้เขาไม่ทะเลาะกันแล้ว นะครับเพราะส้มไปยกมือให้น้ำเงินก็แค่นั้นน่ะเพื่อจะได้ยุบพรรคไม่ใช่ยุบไม่ใช่ ยุบสภาแหมจะยุบพรรคไม่ใช่นะ พูดไปลิ้นพันกันยุบสภาแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญส่วนอนุทินก็จะทำอะไรก็เรื่องเข้าไป นะครับฐานเสียงมันก็คนละอย่างไอ้นั่นพวกอนุรักษ์นิยม นะครับรักชาติรักแผ่นดินอะไรก็ว่ากันไปส้มเขาเนี่ยพวกคนรุ่นใหม่ไฟแรงเสรีนิยมมันคนละอย่างอ่ะ นะขอบคุณท่านทนายชัยยาครับแชร์ไลฟ์สดไปทุกวันเลยกราบขอบพระคุณมากครับนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจดูข่าวสารที่มีประโยชน์ นะสหรัฐส่งจรวดโทมาฮอกให้ยูเครน นะครับนะเพราะว่าเจรจากันไม่จบก็ส่งอาวุธเข้าไป นะครับยิงกันไปให้มันตายกันทั้งสองประเทศเนี่ยเกิดสงครามแล้วมันดีไหมเขมรกับไทยก็ไม่ดีนะเศรษฐกิจก็พัง นะครับดูเนี่ยดูไอ้รัสเซียกับยูเครนทะเลาะรบกันเนี่ยพังคนตายเป็นแสนๆนะ นะครับว่ากันไปครับ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะข่าวสารบ้านเมือง นะครับนะครับนะ นะครับนี่ใครกันเนี่ยนะวาสนานาน่วม โพสต์อัปเดตขอบคุณทัพภาค2เจอฐานทหารขาดเสบียงแล้วจัดให้อาหารสดทุกๆ5วันเพิ่มไข่ไก่กุนเชียงหมูแดดเดียวปลาแดดเดียวตุนให้ นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ นะครับวาสนานาน่วมเนี่ยเขาพูดจริงอ่ะ มันขาดแคลนจริงๆอ่ะเราอย่าไปกลัวทหารมากเกินไปอ่ะ นะโดยเฉพาะไปกลัวพวกนายพลทั้งหลายอ่ะนายพลหน้าจออะไรเงี้ยรบแม่งอยู่ตามสถานีโทรทัศน์เนี่ย นะนายพลไปออกรบตามรายการน่ะไอ้คนที่ไปรบอันนั้นเขาเรียกว่านักรบหน้าจอ นะครับส่วนที่รบจริงๆก็คือพวกพลทหารทหารเกณฑ์นายสิบอะไรต่างๆที่ขาขาดเสียชีวิต อดอยากปากแห้ง นะครับแล้วก็วาสนานาน่วมเขาบอกว่าขาดเสบียงจริงๆนะครับไม่รู้ว่างบประมาณ 200,000 ล้าน แล้วก็พวกบรรดาอินฟูบริจาคเนี่ยเอาบริจาคไปให้ใครให้กองทัพให้ทหารหรือให้พวกนายพลหรือให้ใครเขาก็เลยตั้งคำถามกันอันนี้เป็นเรื่องจริงฮะ นะครับบางสิ่งบางอย่างนี่ต้องดูฮะ เนี่ยฮะเป็นเรื่องจริงนะ ครับเป็นเรื่องจริงนะครับนะขาดเสบียงเป็นเรื่องจริง มีอะไรบ้างเอาเรื่องที่เป็นประโยชน์นะ เอาดูอะไรที่มันมีประโยชน์นะอะไรมีประโยชน์เราก็นำเสนอนะแล้วก็ไอ้พวกมิจฉาชีพ call center ยังเยอะอยู่นะครับพี่น้องโดยเฉพาะคนแก่คนเฒ่าต้องระวังนะ รับโทรศัพท์อะไรระวังนะไม่รู้จักก็อย่าไปคุยด้วย นะครับ นะฮะ นะครับ นะครับเขาบอกการเลือกตั้งทั่วไปหลังยุบสภาจะมีบัตร4ใบใบที่1เลือกสสเขตใบที่2บัญชีรายชื่อใบที่3ลงประชามติใบที่4ยกเลิก MOU กัมพูชาโอ้โหเยอะชิบหาย มีอะไรบ้างนะครับ นะที่น่าสนใจประเทศชาติได้ประโยชน์อะไรบ้าง ดูข่าวสารบ้านเมืองนะครับ นะใครมีคดีความใครนะถูกข่มเหงรังแกนะครับก็ใช้สิทธิ์กันตามกฎหมายกันนะครับอย่าไปตัดสินกันเอง นะครับบางช่องด่าแต่ลุงตู่อ๋อช่องไหนแล้วครับนะก็แล้วแต่ใครชอบก็ดูครับ นะครับนะก็ดูครับบางช่องก็ด่าพระบางช่องก็ด่ารัฐบาลบางช่องก็อวยรัฐบาลก็แล้วแต่ครับสื่อมวลชนมันเยอะ นะครับสื่อจริงสื่อเทียมอะไรต่ออะไรต่างๆปลอมเปิมข่าวปลอมเยอะแยะ นะครับเยอะแยะแล้วแต่เราชอบช่องไหนเราก็ดูนะครับ นะครับบางช่องก็แซะเก่งนะครับก็ไม่เป็นไรครับถ้าเราดูแล้วเราไม่ชอบเราก็กดออกง่ายนิดเดียวเหมือนคนมาดูรายการผมบางคนบอกว่าไม่ชอบพี่เดชก็กดออกครับอย่าทนทุกข์ทรมานอยู่เลย ขออนุญาตเอาคำพูดของคุณสรยุทธ์ เขาบอกบางทีโอ้เอียงจังเลยแค่นี้พอไหมแค่นี้พอคืออย่างนี้เราไปดูเราไม่ชอบเขาเนี่ย เราก็แค่กดออกอย่าไปทนทุกข์ทรมานเลย อย่าทนทุกข์ทรมานบางคนมาดูรายการโอ้พี่เดเอียงเหลือเกินเอียงเอียงเอียงอะไรครับอย่าทนทุกข์ทรมานแค่กดออกก็จบแล้วก็ไปดูช่องด่าลุงตู่ด่าพระ ด่าส้มอะไรมันเยอะแยะมีครับด่าเขมรก็มี นะ ด่าอย่างเดียวเลยเนี่ยโอ้โหเรตติ้งนี่พุ่งเลยอะ เชียร์ทหารเป็นวีรบุรุษเลยบางคนเชียร์จนเป็นเหมือนเทวดามาเกิดก็มีแล้วแต่ เราไม่ชอบก็อย่าไปทนทุกข์ทรมาน บางคนมาดูของผมเนี่ยบอกโอ้โหไม่ชอบพี่เดเลย พี่เดแม่งเอียงเหลือเกินไม่เป็นไรครับอย่าทนทุกข์ทรมานครับแค่กดออกก็จบแล้ว ให้ความรู้จริงๆครับพี่เด นะครับ นะครับบางคนบอกก็มันด่าไหมล่ะครับนั่นก็ว่าไปใครจะทำอะไรก็ตามสะดวกตามสบาย นะครับผมก็มีหน้าที่จุดไฟจุดประกายว่าอะไรปัญหาบ้านเมืองมีอะไรบ้างค่าครองชีพสินค้าเกษตร คนตกงาน นะครับแล้วก็หนี้สิน แล้วก็อะไรการท่องเที่ยวไม่มีคนมาเที่ยวนะความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้วก็ปัญหาชายแดนท้ายสุดนะครับนะใครชอบก็เข้ามานะครับ นะครับเนี่ยบางคนก็บอกเลยไม่ชอบก็ไม่ต้องดูอย่าไปทนทุกข์ทรมานกดออกไปนะอย่าไปทนทุกข์ทรมานง่ายนิดเดียวแค่กดออกนะครับ นะชอบดูนะ <laughs> พี่เดพูดตรงนะ ใครชอบด่าลุงตู่ก็ไปช่องนึงเอานั่นเขาด่าลุงตู่ทุกวันชอบด่าพระ วันๆเขาไม่มีอะไรหรอกเราบางคนยังสงสัยแล้วพวกนี้เป็นนับถือศาสนาอะไร นะครับด่าพระทุกวันก็มีจับผิดแม่งเป็นรายวัดเลยวัดนี้เสร็จไปอีกวัดหนึ่งอะไรต่างนำเสนอด้านเดียว นะครับมันแล้วแต่อันนี้ก็ด่ารัฐบาลอย่างเดียวก็มี นะเชียร์อย่างเดียวก็มีเพราะนั้นเราเลือกเราชอบแบบไหนจัดไป มีอะไรบ้างครับ นะครับ